ครับก่อนเร็ว ไปสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวมาม่าเอาไส้กรอกให้พี่ตังกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย กินข้าวกับอะไรอ่ะบอก พี่ป้านะอ่ะ ไส้กรอกชีสกับ ไข่เป็ดต้มพี่ตังชอบไข่เป็ดต้มเป็นชีวิตจิตใจเลย ไส้กรอกชีสยังร้อนอยู่นะลูก ยังร้อนอยู่เลยไข่ต้ม วันนี้กินอาหารง่ายๆนะลูกนะ อาหารง่ายๆดูดิ อ่ะตักเอง ตักใส่ปากเอง ตักใส่ปากเนี่ยจับช้อน อร่อย very good โอ้ยตกละ เอามาไว้ก่อนเดี๋ยวมามานี่ให้ เดี๋ยวมามานี่ให้เนาะมันร้อนอยู่ลูก มันร้อนอยู่ครับ ไข่ต้มพี่ตังชอบไข่เป็ดต้มเป็นที่หนึ่งเลย เทน้ำให้ก่อนเด้อ อร่อยมากไหม อร่อยมากไหม มีกล้วยไข่ให้ด้วยวันนี้ มีวุ้นปีโป้ให้ด้วยมาม่าทำให้เนาะ แม่อ้อทำให้พี่เนาะลูกเนาะ แม่อ้อทำให้พี่อร่อยเลย อร่อยวุ้นปีโป้กินข้าวเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำครับ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ อันนี้เอานี่ซอสไหม จะจิ้มซอสไหม เอาไหมลูกจะเอาไหม ลูกจะเอาจิ้มซอสไหม ฝรั่งสีดากินไส้กรอกกับข้าวเหนียว ใส่ปากเองลูก ใส่ปากเอง หนูใส่ปากเอง จับซ่อมมาใส่ปากเอง จับซ่อมเพนกวินมาใส่ปากเอง ครับผม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
บากิน
ครับ ครับผมอร่อยไหม Very good โอ้ยกินอย่าเสียงดังนะคนที่มีมารยาทเขาไม่กินข้าวเสียงดังนะลูก เขาไม่กินข้าวเสียงดังนะครับคนที่มีมารยาท ถ้าพี่ตังมีบะ
ใช้ กุยก็ได้
ครับพี่ตังมีมารยาทพี่ตังก็อย่ากินข้าวเสียงดังครับ ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยว มารยาทบนโต๊ะอาหารแม่อ้อมบอกว่าไงลูก มารยาทบนโต๊ะอาหาร อ่ะ มันยังร้อนอยู่นะพี่ตัง ตังชอบกินของร้อน อร่อยไหมครับ ร้อนไหม ไม่ร้อน มันหายร้อนแล้วลูก อะไรเนี่ยอ๋อ อ่ะทิชชู่ทิชชู่เช็ดปากหน่อยทิชชู่เช็ดปากหน่อยโอเค นี่อ่ะ อ่ะ อุ้ยตกอุ้ยตก อ่ะ ตักเองกินเองลูก กินเองครับ เก่งครับกินข้าวเหนียวด้วยเอาช้อนวางไว้บนนี้สิลูก กินข้าวเหนียวด้วย ครับผม มีกล้วยไข่ด้วย เนาะกล้วยไข่ อร่อยดี อร่อยไหมลูก โอ้ยขอโทษครับ แม่ออฟขอโทษครับ อย่าทำมันไม่เอาไม่เอาแม่บอกว่าไงครับ
ยังจะ
เออมาม่าบอกว่าไง มาม่าบอกว่าถ้าเสียงดังบนโต๊ะอาหารทุบโต๊ะอาหารจับเอง เป็นคนไม่มีมารยาทใช่ไหมลูก โอ้ยชี้ติดปากลูก โอ้ยโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันนี่เอง อร่อยไหมครับจับดีๆไม่เอาจับดีๆ ไข่ต้มนะ ชอบกินไข่เป็ดต้ม วางไว้ตรงนี้นะมาวางตรงนี้หรอก อ้าปากกว้างๆ ไม่ดูชีสเนี่ยชีสบัว อร่อยไหมชีส เอามือ